สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โอเคผมในสุดตู้สุดคุ้มเนี่ยก็เข้ามาแล้วผมเฉลิมฉลองครบรอบ 1,600 วันนะผมมี 5 step นะฮะก็โอ้โหคุ้มมากเลยผม2รอบเนี่ยเราใช้เพชรประมาณ200กว่าเพชรเองนะผมได้4ดาวประมาณ18ตัวนะฮะแล้วก็ได้ของอัพ boost 2อีกต่างหากนะผมและที่สำคัญเลยเนี่ยเห็นเขาบอกว่า X Drake เนี่ยออกยากซะเหลือเกินนะผม <laughs> มาดูอัตราการออกกันดีกว่านะผมสำหรับทุกตัวนะฮะ โอเคเนี่ยขอดูหน่อยซิ ไหนเอ่ยโอ้โห อัตราการออกมันเท่ากันไงฮะมันเลยออกยากนะผมดูนะฮะ 3.125% หมดทุกตัวเลยนะผมแล้วมันเยอะด้วยไง4ดาวที่จะออกนะผม โอเค จะออกยากไม่ยากยังไงเนี่ยไปดูกันดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ มาดูกันนะผม step แรกนะฮะ ก็น่าจะเป็นตู้ที่เหมาะสำหรับมือใหม่ทุกคนเลยนะผมแล้วก็มือเก่าอย่างพวกเราด้วยนะครับผม ก็เอาโคล่าแลกนุ้ยนั่นได้นะผมตู้แบบนี้น่าจะเป็นตู้ที่แบบคุ้มลองๆจากไอ้ตู้10เพชรเลยนะฮะ โอเคน่าจะได้พวกตัวละครพวกแบบวาโนะไหมครับพวกตัว step วาโนะแล้วก็ พวกดองกี้โฮเต้แล้วก็พวกกลุ่มหนวดขาวใช่ไหมฮะเห็นมีวิสต้าอยู่ โอเคโอ้โหพวกก้าวปอกดาบแดงไง เนี่ยได้มาแล้วนะผม3ตัว น่าจะมีแต่พวกนี้เนี่ยที่ออกบ่อยๆหรือเปล่านี่โอ้แล้วก็นี่ของอัพบูท โอเค step ที่3นะผม X-Day จะออกยากขนาดไหนเชียวนะฮะ โอ้โหพวกเผ่ามิงด้วยนะผม โอเคอย่างน้อยมันก็สำหรับคนที่มีแล้วก็ได้โคล่าไปก็ไม่เสียหายนะครับผม โคล่ามันก็หายากอยู่นะ โอเคสายโล่ skip ป่ะ4ตัวเลยนะผมโอเคมีวิสต้าด้วย ฮะต่อไป step ที่5เรา step ฟรีนะฮะ เนี่ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะผมแม่ไม่กี่เพชรเท่านั้นนะฮะ step ฟรีก็ใจร้ายเกินปกติ step แรก16เพชรนี่มันโห เกินไปแต่อย่างน้อยก็ ถ้าได้มากกว่า1ตัวนี่คือคุ้มโคตรๆเลยนะผม นี่ใครเอ่ยอ๋อ โอเคก็ปอกดาบแดงนะผม เคียวชิโร่นะฮะ แถมให้1ตัวด้วยนะผม 9ปอกดาบแดงน่าจะเยอะออกเยอะสุดแล้วแหละดูทรง โอเค ไปครับผม step ที่2นะผมว่า step แรกได้เงินด้วย คุ้มคุ้ม มันควรสุ่มอยู่แล้วแหละตู้นี้ผมว่าทั้งมือใหม่ทั้งมือเก่าเลยนะ แต่ว่า <laughs> คนที่ไม่สุ่มเนี่ยคือคนที่ไม่มีเพชรเหลือแล้วนะครับ <laughs> น่าจะไม่ได้สุ่มนะฮะ โอเค สายโล่มาเป็นใครเอ่ย โอเคเบบี้ไฟนะผม สายหมัดนะผม โอ้ย โอเคโอ้โห2ตัวเลยเหรอ <laughs> โนกี้โฮเต้3ตัวเลยนะผมแม่ใน step เดียว เอ็กเดก็ยังไร้วี่แววนะผม ยังไม่ออกมานะ มาไม่เอ่ย เฮ้ย เฮ้ย สายโล่ไม่ใช่สายหมัด จินเบนะผม สายหมัดมาเป็นเอ็กเล็กเอ็กเล็กโอ้โห โอเค มาคู่กันเลย ต่อไป step ที่4นะครับผม มา step ที่4ก็สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย step ที่5เขาไม่มีอะไรนะผม มาเอ็กเด็กออกมาหน่อย เฮ้ยเฮ้ย ชึบ มาไหมมาไหมเอ่ยเอ้ย สายโล่โอ้โห เอสนะผม skip ไป สามารถเอ็กเล็กเอ็กเด็กเอ็กเด็ก เบอร์เจสนะผมต้องมาแล้วเอ็กเด็กสายมาอีกรอบ สวยเรียบร้อยนะผมมาแล้วนะเอ็กเด็ก โอ้โห ออกยากเหลือเกินนะผมออกสุดท้ายเลยเกือบสุดท้ายเลยนะฮะ แม่โอ้4ตัวแม่ จริงๆผมว่าได้เอ็กเด็กนี่คือคุ้มโคตรเลยนะซับชั้นดีเลยนะผม โอเคโอ้เจ็บฟรีเจ็บฟรีได้3ตัวก็โอเคเนี่ยไม่น่าเกลียดเลยนะผม โอเคผมคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้เลยผมเป็นตู้ที่ทุกคนเนี่ยควรสุ่มอยู่แล้วนะผมก็สุ่มกันได้เลยนะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ